ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับยังคงอยู่กันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยแม่ทัพภาคที่สี่ได้มีการเดินหน้านะครับนโยบายนำพาสันติสุขสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนได้มีการลงพื้นที่ในการพบปะกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับในพื้นที่จังหวัดยะลาในการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานครับ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้มีการกล่าวพบปะกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดยะลาเพื่อที่จะชี้แจงสร้างความเข้าใจแนวทางการปฏิบัติงานภารกิจและนโยบายต่างๆของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายมูฮัมหมัดสารติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายอำเภอทั้งแปดอำเภอในจังหวัดยะลาและปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นรวมไปถึงส่วนที่เกี่ยวข้องในเข้าร่วมในครั้งนี้ครับโดยทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยก็ได้มี เจตนารมณ์แน่วแน่นะครับในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยได้มีการยึดนโยบายมอตโต้สร้างความเข้าใจร่วมใจแก้ปัญหานำพาสันติสุขและกำหนดงานสำคัญเร่งด่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานการควบคุมพื้นที่งานการแก้ไขปัญหายาเสพติดการสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมเพื่อที่จะให้ทุกหน่วยงานนะครับได้มีการเร่งดำเนินการรวมทั้งเข้าใจบริบทหน้าที่ในการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันในการแก้ไขปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองครับ
ทั้งนี้นะคะก็เป็นการบูรณาการกำลังทุกภาคส่วนค่ะทั้งพลเรือนทหารตำรวจประชาชนค่ะช่วยกันขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์นะคะประชาชนก็มีส่วนร่วมในการที่จะแก้ไขทุกปัญหาร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ของรัฐส่วนการแก้ไขยาเสพติดนั้นก็เป็นงานเร่งด่วนสำคัญให้กับทุกหน่วยงานเร่งดำเนินการขับเคลื่อนให้เป็นไปตามขั้นตอนเน้นการทำลายโครงสร้างเครือข่ายการค้ายาเสพติดในพื้นที่และบังคับใช้กฎหมายต่อผู้ค้ายาเสพติดระดับต่างๆที่เป็นวงจรนำยาเสพติดเข้ามาสู่ชุมชนการบำบัดรักษาและการฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดโดยชุมชนก็จะเป็นศูนย์กลางตามแนวทางสันติให้อภัยใช้บทบาทของศาสนาค่ะอีกทั้งยังน้อมนำการใช้ศาสตร์พระราชาค่ะในการสร้างความยั่งยืนระดับบุคคลครอบครัวและชุมชนและเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่ายก็ให้ความร่วมมือร่วมใจ และร่วมแรงต่างๆนะคะในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ก็จะสำเร็จและก็มีความยั่งยืนในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ